นายกรัฐมนตรีไทย สมชาย วงศ์สวัสดิ์ นายกรัฐมนตรีไทยคนที่ 26 สมชาย วงศ์สวัสดิ์ เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ 26 อดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อดีตผู้พิพากษา อดีตปลัดกระทรวงยุติธรรม อดีตปลัดกระทรวงแรงงาน ในขณะที่สมชายดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น เขาไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในทำเนียบรัฐบาล เพราะพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยยังคงยึดพื้นที่ไว้ตั้งแต่ในสมัยรัฐบาลสมัครสุนทรเวช โดยใช้สนามบินดอนเมืองเป็นที่ทำการแทน สมชาย วงศ์สวัสดิ์ เกิดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม พ.ศ. 2490 ที่ตำบลสวนขัน อำเภอฉวาง ปัจจุบันคือ อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบุตรของนายเจิม และดับ วงศ์สวัสดิ์ สมรสกับเยาวภา วงศ์สวัสดิ์ ซึ่งเป็นน้องสาวของทักษิณ ชินวัตร นายกรัฐมนตรีคนที่ 23 มีบุตรธิดา 3 คนคือ ยศธนันท์ วงศ์สวัสดิ์ ชินนิชา วงศ์สวัสดิ์ และชยาภา วงศ์สวัสดิ์ เขาสำเร็จการศึกษาชั้นต้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนอำนวยศิลป์ สำเร็จนิติศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อพ.ศ. 2513 ต่อมาปี พ.ศ. 2516 เข้าศึกษาต่อเนติบัณฑิตไทย สำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภา เมื่อพ.ศ. 2539 ปริญญาบัตร หลักสูตรป้องกันราชอาณาจักร วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร รุ่นที่ 38 และในปี พ.ศ. 2545 รัฐประศาสนศาสตรมหาบัณฑิต หลักสูตรการจัดการภาครัฐและเอกชน มหาบัณฑิต สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ ในปี พ.ศ. 2555 ได้รับพระราชทานปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การจัดการจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา หลังจากเขาสำเร็จการศึกษาแล้ว สอบบรรจุเข้าเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษากระทรวงยุติธรรม เมื่อ พ.ศ.
2517 ต่อมาได้เป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาประจำกระทรวง พ.ศ. 2518 ผู้พิพากษาศาลแขวงเชียงใหม่ พ.ศ. 2519 จากนั้นได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาศาลจังหวัดเชียงใหม่ พ.ศ. 2520 แล้วจึงย้ายไปเป็นผู้พิพากษาศาลจังหวัดเชียงราย พ.ศ. 2526 จากนั้นย้ายไปเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพังงา พ.ศ. 2529 ต่อมาได้เป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลคดีเด็กและเยาวชนจังหวัดระยอง พ.ศ. 2530 ย้ายไปเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดชลบุรี พ.ศ. 2531 ย้ายไปเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนนทบุรี พ.ศ. 2532 ย้ายไปเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอาญาธนบุรี พ.ศ. 2533 เลื่อนตำแหน่งผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 3 พ.ศ. 2536 ย้ายไปเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าคณะศาลอุทธรณ์ภาค 2 พ.ศ. 2540 ต่อมาได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมฝ่ายวิชาการ พ.ศ. 2541 หลังจากนั้นได้ย้ายไปเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมฝ่ายบริหาร พ.ศ. 2542 หลังจากนั้นได้เลื่อนตำแหน่งสูงสุดเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรม 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2542 หลังจากนั้นจึงย้ายไปเป็นปลัดกระทรวงแรงงาน 8 มีนาคม พ.ศ. 2549 และได้ลาออกจากราชการในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2550 นอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งประธานกรรมการสภาวิจัยแห่งชาติ สาขานิติศาสตร์ พ.ศ. 2542 ถึง พ.ศ. 2549 ในปี พ.ศ. 2550 เป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชาชน ต่อมาในปี พ.ศ. 2551 เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และในวันที่ 9 กันยายน พ.ศ. 2551 ได้รับเลือกจากคณะรัฐมนตรีให้เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี 17 กันยายน พ.ศ.
2551 ได้รับเลือกจากสภาผู้แทนราษฎรให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 26 ของประเทศไทย โดยผลการลงคะแนนปรากฏว่าสมชาย วงศ์สวัสดิ์ได้ 298 เสียง ส่วนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ 163 เสียง งดออกเสียง 5 เสียง ทำให้สมชายได้รับคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งตามรัฐธรรมนูญ จึงได้รับความเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 26 ของประเทศไทย เมื่อเวลา 12:30 น.ของวันที่ 2 ธันวาคม พ.ศ. 2551 ศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัยคดียุบพรรคพลังประชาชน พรรคชาติไทย พรรคมัชฌิมาธิปไตย อันเนื่องมาจากกรณีทุจริตการเลือกตั้งของยงยุทธ ติยะไพรัช จากพรรคพลังประชาชน มนเทียนสงประภา จากพรรคชาติไทย และสุนทรวิลาวัลย์ จากพรรคมัชฌิมาธิปไตย ภายหลังบรรหารศิลปอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทย และอนงค์วรรณเทพสุทิน หัวหน้าพรรคมัชฌิมาธิปไตย แถลงด้วยวาจาเสร็จแล้ว โดยไม่รอพรรคพลังประชาชน ไม่ได้ส่งตัวเข้าแถลงปิดคดีแต่อย่างใด ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัยของส่วนพรรคพลังประชาชนด้วยมติเอกฉันท์ 9-0 ให้ยุบพรรคพลังประชาชนและตัดสิทธิทางการเมือง หัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรค 5 ปี รวม 37 คน ตามประกาศ คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทำให้สมชาย วงศ์สวัสดิ์ในฐานะรักษาการหัวหน้าพรรคพลังประชาชน ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยปริยาย จากนั้นศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัยในส่วนของพรรคมัชฌิมาธิปไตย โดยมีมติให้ยุบพรรคมัชฌิมาและตัดสิทธิทางการเมืองหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรค 5 ปี รวม 43 คน ตามประกาศคปค.เช่นกัน ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก 8-1 ให้ยุบพรรคชาติไทยตามไปอีกพรรค โดยศาลได้วินิจฉัยว่ามีความผิดตามมาตรา 237 วรรค 2 และมาตรา 68 ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ถือว่าเป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้